หนังสือเลิกจ้างหนังสือเลิกจ้าง ต้องเซ็นไหม ต้องเซ็นไหมหนังสือเลิกจ้าง
ไม่
นะ ไม่ต้องเซ็นก็ได้ ถูกไหม เหมือนที่เขาแจ้งเราเขาให้เราเซ็นปะ ไม่ให้เซ็นไม่ต้องเซ็นก็ได้ แต่ถ้าก็มีข้อความมีช่องให้เซ็นล่ะ ส่วนใหญ่มันทำเพื่ออะไร
เพื่อให้เรายินยอมบังคับให้เรา
มันทำเพื่อมันมีข้อตกลงว่าไม่ติดใจที่จะฟ้องร้องเรียกรับเงินทั้งทางแพ่งและอาญา นะถ้ามันมีแบบนี้ส่วนใหญ่ทุกคนก็เซ็นนั่นแหละ เห็นว่าใบเลิกจ้างก็เซ็น นะครับ บางทีใส่เงินเดือนมาไม่ครบด้วย ใส่ค่าชดเชยมาไม่ครบด้วย ให้เราเขียนในช่องว่างเลยนะให้ลูกจ้างเขียนในช่องว่างเลยว่า อย่าไปเขียนตรงที่เขากำหนดให้เราเขียนนะ เขาจะใส่ชื่อเราให้เราเซ็นใช่ไหมอย่าไปเขียนเขียนในที่ว่าง เขียนว่ารับทราบว่ามีการเลิกจ้าง ยืนยันรับสิทธิตามกฎหมายกำหนด ลงชื่อวันที่ตุ๊บจบถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน นะครับ ให้ทำแบบนี้ก็ที่เหลือมันจะเขียนข้อความอะไรที่มันก็คงยืนยันรับสิทธิตามกฎหมาย หรือว่าขีดข้อความที่มันเขียนนะขีดเลยแล้วก็เซ็นกำกับว่า ไม่ยินยอม ถูกไหมฮะ ก็ทำได้หนังสือเลิกจ้าง